การเลี้ยงมดแดงเขาไม่ได้เลี้ยงในสวนในไร่ในนานะฮะเขาเลี้ยงที่บ้านประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว
ได้ลูก
เต็มเป๋าเลยไหมฮะเต็มเป๋า
อ๋อไม่เต็มลูกโอ้โห
เบาๆแม่บอกเบาๆ
ไม่ต้องลงทุนลูก
ครับ นี่
โรงเรือนถ้าเรามีกอไม้ไผ่เองเราก็ทำเอง
ครับผม ครับถ้าอย่างตรงเนี้ยใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ครับแม่
เฉพาะช่วงนี้
ครับ
หนึ่งสอง
เอานับนับลืมลืม
ยี่สิบอันนี้สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
ใช่
ผมจะไปหามดแดงจากไหนครับแม่
ไปหาที่ต้นดิลูกถ้าไม่มีลูกก็ซื้อแม่ไปเลี้ยง
ครับ ขายกันตรงนี้เลยนะ
ขายตรงนี้เลยลูก
<laughs> อุ้ยได้มาแล้วโอ้โหระวังฮะ
มีไข่ด้วยเห็นป่ะ
นี่อย่างนี้เลยโอ้โหมีไข่ด้วยอะไรที่เรากินเหลือจากอยู่ที่บ้าน
ใช่
เราสามารถเอาให้เขาได้หมดเลย
ใช่เรามาใส่ถาดให้เขาได้หมด
สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรสัญจรครับวันนี้ใครอยากมีรายได้เสริมจากการทำการเกษตรแนะนำให้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมพามาดูนี่เลยครับเจ้ามดแดงนะครับการเลี้ยงมดแดงเขาไม่ได้เลี้ยงในสวนในไร่ในนานะฮะเขาเลี้ยงที่บ้านนี่แล้วคนที่จะให้ความรู้อยู่ตรงนี้แล้วแม่พะเยาเดี๋ยวไปหาเขาเลยดีกว่าครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
โอ้โหหิวน้ำนะฮะแม่
อ๋อแม่ไม่หิวลูกแม่จะให้น้ำมดแดงกินลูก
อ๋อก็คือเตรียมอาหารให้กับมดแดงอาโอ้โหเลี้ยงกันในบ้านอย่างนี้เลยเหรอครับแม่
จ้าลูก่ เลี้ยงในบ้านนี่เลยลูก
โอ้โหเลี้ยงมานานยังครับ
ก็ยังไม่ถึงหกเดือนนะลูก
แต่ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว
ได้ลูก
เต็มเป๋าเลยไหมฮะเต็มเป๋า
อ๋อไม่เต็มลูกโอ้โห
เบาๆแม่บอกเบาๆก็คือมีทั้งหมดเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นโต๊ะอย่างนี้เหรอฮะแม่
เป็นคอนโดค่ะ
เป็นคอนโดที่เราเห็นเนี่ยก็คือมีสามคอนโดด้วยกัน
ใช่ลูก
ที่เห็นอยู่ตรงนี้คุยกับแม่หลังบ้านเมื่อกี้แม่บอกว่าโอ้โหไม่ต้องลงทุนสูง
ไม่ต้องลงทุนลูก
ครับ นี่
โรงเรือนถ้าเรามีกอไม้ไผ่เองเราก็ทำเอง
ครับผม ครับ
ถ้าเราไม่มีกอไม้ไผ่เราก็ไปหาตัด
อ่าครับผม
ไม้ตามนอกทุ่งไง เอามาทำโรงเรือน
ครับ
แต่ก็บอกเราต้องซื้อ
ครับ
ถ้าเราซื้อตามร้านค้าใบละสิบบาทเท่านั้นลูก
ครับผม
ไม่ไม่ลงทุนเท่าไหร่
เอาแหละวันนี้
สามล้านนี่ ลงทุนไม่ถึงห้าร้อย
สามล้านไม่ถึงห้าร้อยโอ้โหเป็นไงรับรองว่าวันนี้ใครที่อยากจะเลี้ยงมดแดงนะครับจะได้รู้ตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนเพราะว่าแม่พะเยาบอกว่าไม่กักเลยวันนี้
จ้าลูก
บอกบอกเต็มที่เลยเนี่ยอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอ่ะเราก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะบอกวิธีการเลี้ยงถ้าใครอยากจะเลี้ยงนะเดี๋ยวเราให้แม่พาไปดูตั้งแต่จุดแรกกันเลยดีกว่าดีไหมฮะแม่
ได้
ต้องดีอยู่แล้วครับเพราะว่าแม่เอาพร้อมไปแล้วนี่มาเลยตามมาเลยนี่สำหรับใครที่อยากจะเริ่ม
เอาอันนี้เลยเอาอันนี้เลย ที่อยากจะเลี้ยงนะคะคือตั้งโรงเรือนไว้เลยทำโรงเรือนให้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปหามดแดงมาระวางชั้นล่างเลย
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วเดี๋ยวมดแดงเขาก็จะไต่ขึ้นข้างบน
อ่ะโอเคพูดถึงโรงเรือนนิดนึงโรงเรือนจะต้องเป็นแบบไหนยังไงครับแม่
และแต่เขาสะดวกทำนะคะ
ครับผม
เพราะว่าอย่างแม่นี่คือไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
ครับ
คือมีพัสดุของเราเอง
ครับผม
นะถ้าอย่างใครไม่มี
ก็ อือฮึ
มันก็ต้องลงทุนหน่อย
ครับผม
ไปหาตัดไม้ตัดฟืนอะไรตามนอกทุ่งได้ลูก
ได้หมดเลย
ได้หมดเราก็มาทำ
ครับก็อย่าง อย่างที่เราเห็นนะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยที่ตรงนี้ก็เป็นไม้ไผ่นะ
จ้ะ
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม้ละแนง
ไม้ระแนงที่แบบเป็นทางเดินให้เขาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
จำเป็นไหมต้องเป็นแบบว่าเป็นระแนงเป็นรูเป็นรูอย่างเงี้ยแม่
ไม่จำเป็นหรอกลูกอันนี้ไม้มันเหลือไงแม่ก็เอามาทำไว้
อ่า ครับผมก็คือมีวัสดุอะไรที่เหลือใช้ที่เป็นไม้เนี่ยก็สามารถเอามาทำได้
ใช่ลูก ใช่ชั้นล่างนี่เราลองไข่ไง
อ๋อก็คือมีสองชั้น
คือเรามาเทไว้
มีสองชั้น
ใช่ลูก
ครับผมพูดถึงการเตรียมวัสดุอุปกรณ์เตรียมพื้นที่ก่อนเมื่อกี้ก็คือเรื่องของคอนโดไม้ให้เขาแล้วเรียบร้อยเสร็จปุ๊บตรงพื้นเนี่ยก็จะมีนี่สังเกตเห็นนะ
คอนโด ใส่อ่าง
อ่าทุกทุกมุมเนี่ยก็จะใส่น้ำอันนี้ใส่ไว้เพื่ออะไรครับแม่
ใส่น้ำ เพื่อไม่ให้มดเขาไต่ออกมา
อ่าโอเคกันมดไต่ออกมาจากจากรังอ่าจากคอนโดของเรา
จ้ะลูก จากคอนโด
ไม่งั้นเขาหนีหมดใช่ไหมแม่
ถ้าไม่งั้นเขาจะหนีเราไปหมด
ครับผมมีทั้งสี่ ห้า หกมุมเลยตรงตรงตามฐานของแต่ละอันใช่ไหมฮะ
จ้ะลูก จ้ะ
แล้วก็ชั้นที่สองชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ
เราเอาลังมาวางไว้
เป็นเหมือนอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้มุ้งเขียวตะข่าย
มุ้งเขียวตะข่ายจำเป็นต้องเป็นตะข่ายไหมแม่หรือว่าเป็นยังไง
ต้องต้องเป็นตะข่ายสิลูกเพราะว่าการไข่มันร่วงเวลาเรามาเทไงไข่มันจะได้ไม่ร่วงลงพื้น
ครับผม ครับผม
กันตัวมดแรงลงด้วย
อ่าสแลนได้ไหมแม่สแลนได้ไหม
แล้วตอนนี้ สแลนได้แต่มันร่วงไงเนี่ยแม่ทำทีแรกเนี่ยพอเอา
อ๋อโอเค
มาเทไข่
แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดควรจะเป็น
คือมุ้งเขียวเนี่ยดีที่สุด
มุ้งเขียวหรือเป็นตะข่ายอะไรที่มันเป็นประมาณนี้อ่าเพื่อไว้เวลาสำหรับเราไปเอารังมดแดงมาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้
ใช่ตะข่ายถี่ๆหน่อย ใช่ ใช่
อ่า
แล้วไข่มันจะไม่ร่วง
ครับผมอ่าเขาก็จะเกาะติดอยู่นี้เลยนี่อ่าดูใกล้ๆนี้ถ้าถ้าจะเห็นเนี่ย เนี่ยไข่เขาจะไม่ร่วงออกสิ่งสำคัญอันนี้แอบเห็นแม่อันนี้คืออะไรฮะพวกนี้
อันนี้คือคอนโดเขา
ครับผม
เขาเลือกที่อยู่ได้แล้วเขาถึงจะเข้ามาอยู่
เดี๋ยวนะผมผมบิดออกดูได้ไหมแม่
ได้ลูก
ก็คือจะใช้วิธีการนี่ อันนี้เป็นขวดพวกแบบถั่วอัดพวกขนมขนมอะไรเงี้ยนะฮะ
ถั่วทอด ใช่ลูก
ก็สามารถเอามาใช้ได้หรือว่าใครที่ไม่หาไม่ได้ก็เดี๋ยวนี้ตามตลาดผมว่าก็มีขายเยอะแยะนะไม่แพงด้วยนะ
มีมี สามห้า
ก็ประมาณสามสิบห้า สิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่เราก็ลองดูร้านยี่สิบบาทผมว่าน่าจะมีนะแม่เสร็จปุ๊บก็
สามสิบห้าบาท
เราก็จะใช้วิธีการก็คือ
เราจะเจาะรูที่ฝาสองสองรู
ครับผม เจาะรูที่ฝาสองรู
แล้วก็ใช้ลวดผูก
ครับผม
คือกันมันล้มหลังจากนั้นเราก็ปิดฝา
ปิดฝาเลย
เจาะรูนี้
อ่าแล้วก็มีเจาะรูตรงนี้ด้วย
อันนี้เจาะรูไว้ให้เขาเข้า
ครับผม
อันนี้ไว้ให้เขาระบาย
โอเคก็คือเจาะรูทั้งสี่มุมตรงนี้อ่าที่เป็นระบายเนี่ยก็ไม่ไม่กว้างมากอ่ะถ้าที่เราเห็นเนี่ยก็ไม่กว้างมากเท่ากับเล็บมือแล้วก็อ่าในส่วนที่ตรงนี้ก็คือ
อันนี้ทางเข้าเขา
กว้างหน่อยอ่ากว้างหน่อยก็ก็จะต้องเป็นทางเข้าของเขา
ก็ให้กว้างหน่อยเพราะว่า เขาจะได้คาบเหยื่อเข้าไป
ครับผมก็คือเหมือนแบบเข้าไปอยู่ในบ้านเขาอะใช่ไหมฮะแต่วิธีการนี่ก็คือเสร็จปุ๊บอย่างนี้นะฮะแม่เขาก็จะใช้วิธีการนี่เอากิ่งไม้วาง
ใช่
เสียบลงไป
ทำสะพาน
ปั๊บปั๊บ นี่ทำสะพานแล้วมดเขาก็จะไต่เข้ามาอ่า นี่นะฮะก็เป็นวิธีง่ายๆนะแม่คอนโดที่เราเห็นขนาดความยาวตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับแม่สี่เมตรได้ไหม
สามเมตรขึ้นไปเลย
อ่าประมาณสามเมตรความยาวก็ประมาณสามเมตรส่วนอ่าคอนโดหรือกล่องใส่ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่
สามเมตร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ความถี่ถี่กว่านี้อีกได้ไหมแม่
ได้ลูก
ผมว่าก็ไม่ได้เยอะนะถ้าว่าลงทุนถ้าสำหรับแม่
ลงทุนครั้งเดียว
ครับผมแต่สามารถเลี้ยงได้ตลอดเลย
ใช่ได้ตลอด
ครับ อ่ะถ้าอย่างตรงเนี้ยใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ครับแม่
เฉพาะช่วงนี้
ครับ
หนึ่งสอง
อ๋อนับนับลืมลืม
ยี่สิบ
ครับผม
อันนี้สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
ใช่
อ่า
ใบละสิบบาท
ก็อย่างที่บอกนะว่าไปขอซื้อตามร้านโชห่วยนะ
ใช่ตามร้านค้า
ก็จะลดต้นทุนไปอีก
ก็เนี่ยไปเอามาเมื่อวานนี้สั่งเขาเก็บไว้
ครับผมอ่าอันนี้ที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นแบบว่าอ่าวิธีการเตรียมคอนโดหรือเตรียมพื้นที่ที่เราจะให้มดของเรามาอยู่เอาละครับตอนนี้เราได้รู้แล้วว่าเราจะต้องเตรียมพื้นที่ยังไงสำหรับการเลี้ยงมดแดงนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปตอนนี้แม่ครับ ถ้าสมมุติว่าผมไม่มีมดแดงเลยแต่ผมเตรียมอะไรไว้แล้วเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยผมจะไปหามดแดงจากไหนครับแม่
ไปหาที่ต้นดิลูกถ้าไม่มีลูกก็ซื้อแม่ไปเลี้ยง
ครับ ขายกันตรงนี้เลยนะ
ขายตรงนี้เลยลูก
<laughs> ก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือมีขายกันอย่างนี้เลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ลูกแม่ก็ขายเป็นกระปุกนี้เนี่ยลูก
อ๋อขายอย่างนี้ขายยังไงครับแม่กระปุกหนึ่ง
กระปุกหนึ่งเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อย
สองร้อย
จ้ะลูก
อ่าถ้าสมมุติว่าใครมีทุนหน่อยไม่อยากแบบบางพื้นที่มันอาจจะแบบไม่ค่อยมีนะมดนะก็สามารถแบบสั่งแม่ได้ก็ซื้อไปเริ่มต้นก่อนไปลองเลี้ยงก่อนง่ายๆก่อน
ใช่ ใช่ลูก ถ้าจะซื้อยกลังก็ได้
ครับผม
โทรสั่งเลยเดี๋ยวแม่ตัดใส่ลังใส่ถุงไว้ให้
อ่าอันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติหน่อย
ใช่ลูก
ก็คือขายอ่ะยังไงก็คือขายอ่ะถ้าใครถ้าใครไม่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือสามารถติดต่อ
อืมตัดใส่ลังให้เลย
ติดต่อกับนี่แม่แรมได้แม่แรมก็คือจัดการให้นะสำหรับใครที่แบบบางพื้นที่อย่างที่บอกนะว่าบางที่มดแดงมันไม่ได้มีแบบ
ใช่ คือ เกียมเกียมพื้นที่ไว้
ทั่วไปอ่ะ ครับผมเตรียมรอแล้วกดโทรมา
จ้ะ
ส่งถึงที่เลย
ไม่ส่งติดมาเอาเอง
เอามาเอาเองอ๋อเพราะว่ามันต้องแหมบางทีมันขนส่งนะ
ส่งไม่ได้ทีเดี๋ยวมันไปเกิดรถเขาไง
เออใช่นะก็ต้องมาเอาเองใคร
ต้องมาเอาเอง
พื้นที่อยู่ใกล้ก็แวะมาหรือใครผ่านมาแถวอ่างทองก็แวะมาหาแม่เขาได้นะครับเอาละครับต้องไปหายังไงแม่
ก็ไปตัดที่ต้นไม้นะ
ครับผม พาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ลูก
มีไหม
มี
ไม่ใช่ไปขโมยรังของคนอื่นนะ
ไม่ไม่ไม่ขโมยไม่ขโมยลูก
ไม่ไม่เอานะ
ไปเดี๋ยวพาไปต้นไม้เลย
<laughs> ก็คือเดี๋ยวเราจะไปหามดแดงจากธรรมชาติแล้วก็มาลองปล่อยในนี้ดูว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือเบื้องต้นที่แม่ไปหามาไว้เผื่อแล้วแต่ก็ยังมีรังที่
มีรังอีก
เตรียมไว้อยู่อ่ะแม่ไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมอยากจะเห็นว่าวิธีที่เราไปเอาน้องมดเนี่ยมาจากรังเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้างไปครับแม่ไปเลยตามมาเลยฮะ เอาละครับตอนนี้อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วมีอะไรบ้างครับแม่
มีไม้ตัดมีถุงมีกรรไกร
มี อ่าฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
เรา ไว้ไปตัด
ไปทำการตัดมดอยู่แถวนี้แม่บอกว่าเดินไปอีกประมาณเจ็ดกิโล
มด นี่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 
อ๋อไม่ถึงไม่ถึงแม่มดแดงเนี่ยเขาชอบอยู่ตามต้นอะไรฮะ
ต้นยอมากที่สุดต้นมะม่วง
มะม่วง
ต้นขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
ต้นสะเดา
สะเดามันก็จะเป็นพวกไม้ใหญ่ๆหน่อยนะแม่
ใช่ลูกมันชอบใบใหญ่ๆไงใบใหญ่มันจะทำรังได้ง่าย
อ๋อ เขาก็จะมารวมกันและช่วงไหนมดแดงเยอะที่สุดครับแม่หรือว่าหาได้ตลอดทั้งปี
ถ้าต้นไม้มันอยู่ใกล้น้ำ
ครับ
อันนั้นนะมดแดงจะเยอะใกล้ท้องร่องคูนาอะไรอย่างนี้
ครับก็คือจะเยอะหน่อยเพราะว่าเขาจะลงมาหากินน้ำกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ในสวนเขา ใช่ลูก
หลังจากนั้นพอเจอปั๊บ
ก็ตัดเลย
เล็งก่อนเล็งก่อนกลับมาอุปกรณ์หรือว่าเตรียมไปเลย
ต่ำๆก็ตัด ไม่แม่ไม่ไปไม่เตรียมไปหมด
อ่า
ไม่ไกลเดินไปเนี่ยเลยบ้านนายกนิดเดียวเนี่ย
ไปเลยฮะนายกเศรษฐาเลยครับแม่
ไม่นายกสำราญ
อ๋อนึกว่านายก <laughs> หยอกหยอก พี่เขาก็มาช่วยหาเหมือนกันนะฮะว่าเราจะไปเอาตรงไหนเพราะว่าตอนนี้ก็คือแม่เก็บเรียบไปหมดแล้วช่วงไหนที่เหมาะสุดในการจะมาจับมดแดงครับแม่
ช่วงไหน
ครับผม
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะลูก
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นทำไมต้องเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นครับ
ถ้าช่วงเช้ามดแดงมันจะไม่ดุมันไม่ร้อน
ครับผมคืออารมณ์เขายังดีอยู่มันอากาศมันยังดีอยู่ครับผม
แต่ ใช่อารมณ์เขาดี กับช่วงตอนเย็นถ้าช่วงกลางวันน่ะเราไปเนี่ย
ครับ หงุดหงิดนะหงุดหงิดร้อน
พอพอเราโดนหน่อยเขาจะโอ้โหออกจากรังเต็มหมด
ครับ ก็คือโอ้โหมาแบบ
ตอนนี้เราก็เอาไม่สะดวกแล้ว
อ๋อเป็นวิถีชีวิตที่แบบว่าผมว่าคนเมืองหลายคนอิจฉานะครับว่ามาใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้เพราะว่าบางทีนะแม่นะต้องตื่นไปทำงานแปดโมงเนี่ยเพื่อเผื่อรถตรงรถติดอีกโอ้โหอย่างนี้อยู่บ้านตื่นเมื่อไหร่ก็สบายสบาย
โอ้แม่ แต่เช้า
แต่ชีวิตมันไม่เหมือนกันนะมีความสุขกว่านะแม่นะ
พ่อเขาก็ ไปรดผักสบาย
ครับ อ่าบางทีแบบเขาก็ต้องมาทำงานอ้าวเจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้นี่นี่ต้น ต้นไหนเอาต้นไหนเอาต้นโน้นนี่เอาต้นโน้นเนี่ย
อันนี้ต้นอะไรครับแม่
อันนี้ต้นขี้เหล็กลูก
ต้นขี้เหล็กนะวิ นี่เยอะเลยเกือบ อ๋ออ๋อนี่มันจะเป็นเหมือนครีมตัดเลยอ๋อเราต้องแบบนุ่มนวลกับเขาหน่อยไม่ให้แบบเขาตื่นมากวิธีการเราก็ จะเอาเหมือนไม้รั้วเอาใส่ตรงนี้ให้เขาเดินลงมาทีละตัวใช่ไหมแม่ ไม่ใช่มันเป็นล้อทั้งคืนเลยมันอย่างนั้น อ๋ออันนี้ก็ตัดมาแล้วเอ้ยนี่นี่ อุ้ยได้มาแล้วโอ้โหระวังนะ
มีไข่ด้วยเห็นป่ะ
นี่อย่างนี้เลยโอ้โหมีไข่ด้วยอย่างอย่างนี้หวานเลยใช่ไหมแม่
อันนี้แม่ให้มันอยู่ด้วยกันก่อน
ได้พร้อมไข่ อะไรนะฮะ
มีเยอะในในน้องก็มีเยอะ
อ๋อเหรอโอ้โหมีอีกมีอีกมีอีกแต่วิธีการเอาไปของเราเนี่ยก็คือควรเอาไปทั้งรังไม่ไม่ได้แบบว่าเหมือนวิธีการแบบเขาสอยมดแดงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะอันนั้นเขาเอาแต่ไข่ใช่ไหมพ่ออ่า เอาเป็นว่าเวลาลูกค้าสั่งไม่พอก็คือต้องมาหาด้วยวิธีการนี้
นั่นแหละ
พ่อเขาดูหน่อย
นี่นี่นี่
นี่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 
มีไข่ด้วย
นี่ โอ้โหอย่างนี้เลยอ่ะอุ้ยอ่ะอ่ะเอ้ยเอ้ยไอ้
เดี๋ยวถ้ากัดจริงๆคือนั่น
ไอ้ ผมขอดูไอ้รังที่มันแห้งๆหน่อยได้ไหมอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูรังแห้งๆกันว่าว่าเป็นยังไงอย่างรังแห้งเนี่ยโอเควิธีการดูก็คืออย่างเงี้ย
ถ้าเขาย้ายไปคือเขาจะ
ก็คือ
แหวกไอ้นี่ออก
อ่าอันนี้คือย้ายไปแล้ว
ใช่คือเราจะดูได้ง่ายๆเลยว่าอันไหนมีตัวไม่มีตัว
ครับผม
คือรังเขาจะแผ่ออก
นี่ ก็คือนี่เลยข้างในก็คือไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเวลาเข้าไปเหมือนกับเขาเอาไข่เข้าไปด้วยใช่ไหมครับแม่อ่าเพราะฉะนั้น
ใช่ลูก ใช่เขาเอาไป เขาก็จะไปอยู่รังใหม่
ต้องเห็นตัวถ้าเห็นตัวนี่คือมีแน่นอน
คือถ้าเป็นสีนี้เราจะดูใยมันไง
ครับผม
รังมันเนี่ยจะไม่มีช่องออก
ครับอ่าแต่อย่างเนี้ยคือเมื่อกี้
อันนี้คือมันออกแล้ว
เขามีเปิดนิดนึงอ่าโอเคไปเอาต่อครับเพราะว่าเนี่ยต้นสองต้นนี่คือได้เยอะมากเลยนะ
อุ้ยห้องบนนู่น
โอ้โหนี่ฮะตอนนี้แม่ก็เล็งแล้วฮะลงไปแล้วเจอเห็นบอกว่ามีรังใหญ่อยู่ตรงนี้
เอารังใหญ่รังใหญ่
เอาละเอาละเอาละ
รังใหญ่รังใหญ่
เฮ้ย ผมเชื่อว่า
ปุ๊บ
โอ้โหนี่มาอีกแล้วนี่นี่เอ้ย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  โอ้โหนี่ ไข่เยอะเลยโอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะแม่ไอ้ไอ้ไอ้
<laughs> จังล่างเยอะเดี๋ยวโดนจริงๆ
ไอ้ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมีมุมภาพอีกมุมภาพหนึ่งนะครับแม่เอาหล่นใส่กล้องไปเลยตัวไข่มดเนี่ยลงที่เลนกล้องเลยแม่
โอ้โหโอ้โหไข่ร่วงไข่ร่วง
โอ้โอ้โอ้ โอ้หือ อัพโอ้โห
โอ้ยสองสองรังสองรัง
นี่ สองลังอันฮะเมื่อกี้ก็คือตอนแรกอ่ะคือเราเราให้แม่เขาสาธิตให้ดูว่าวิธีการเอาเนี่ยเราจะเอารังมดแดงยังไงตอนนี้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มติดใจแล้วเพราะว่ารังเยอะมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันโน้นมีไข่อันโน้นมีไข่
เอามีอีกเอาดู โอ้โห
อุ้ยอุ้ย เอา
การทำของเราครับก็คือต้องว่องไวนิดนึงฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าช้ากว่านี้คือเต็มตัวไปดีกว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้มดกัดไข่ทีมงานแล้วไปแม่ เอาไม่อยู่แล้วมดกัดไข่ช่างภาพผมแล้ว
ไป ออกหน้าแม่เลย
โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวแม่เอา
เอาละครับระหว่างที่เราถ่ายทำตอนนี้ช่างภาพผมอยู่ไม่สุขเลยนะเพราะว่ามดเริ่มเข้าไต่เข้าไข่แล้วนะฮะ ตอนนี้มดไต่เข้าไข่แล้วไอ้ โอ้โห หลอกหลอกไปโดนมดกัด
ก็ไม่ดูนะรังมดร่วงแต่ดันไปยืนอยู่กับรังมดเนาะ
ไอ้ผมอะไม่เท่าไหร่นะแม่ช่างภาพผมเนี่ยบี้ทั้งวันเลยอะเมื่อกี้ไม่รู้บี้ตรงไหนโอ้โหมดกัดไข่ช่างภาพผมทำไงฮะเนี่ย
ก็แม่ไม่เห็นไม่กัดแม่ดิ
โอเคเมื่อกี้เราได้ไปเห็นมาแล้วนะครับกับการไปเอามดแดงจากธรรมชาติมามันมันก็ไม่ได้เรื่องง่ายแล้วก็เรื่องยากนะแม่นะ
ได้เดี๋ยวใส่ไว้ในนี้เลยลูก
จากนั้นทำไงต่อครับแม่
เอาวางไว้เลยไม่ต้องเท
อ๋อเหรอฮะวางพร้อมกันอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ลูกวางแต่ไม่ต้องแกะอันนู้นเขาแกะของเขาแล้ว
อ๋อ
คืออันนี้เราวางไว้เลย
โอเคครับผมมีข้อควรระวังไหมก่อนวางแม่วางด้วยกันได้ไหมฮะ
ได้ลูกเพราะว่าอันนี้มันเราไม่ได้แกะปากแต่ถ้าแกะปากแล้วมันจะกัดกัน
อ๋อต้องไม่แกะปาก
ใช่ลูก
เหมือนสร้างความคุ้นเคยให้กับเขา
ใช่
โอ้โหอันนี้เป็นเทคนิคเลย
อันนี้เราผูกปากไว้นี่
เนี่ยจะวางอย่างเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวว่าให้วาง
ไม่ใช่แม่จะให้ผูกปากไว้เดี๋ยวเวลาวางแล้วหนูมันจะวิ่งหนี
อ๋อโอเค ตกลงหนูหรือมดตกลงเลี้ยงหนูหรือมดแม่มด เดี๋ยวมดจะวิ่งหนีเนี่ยเราเลี้ยงหลายอย่างบางทีเราก็นะบางทีเรามันลืมนะแม่โอเคก็ทำการมัด
นี่
มัดไว้เดี๋ยวคนดูเขาจะรำคาญแล้วเอ้ามัดไว้เสร็จปุ๊บ
อ่ะอ่ะอ่ะมัดแม่ก็วางไว้
อ่ะก็คือวางงี้เลยนะ
เดี๋ยววางไว้เลยลูก
อ่าวางไว้เลย
วางข้างบนสิลูกนี่วางไว้บนนี้ลูก
อ่าวางข้างบนอ๋อ โอเค แล้วก็คือเดี๋ยวเขาก็จะ
ไม่เขาจะอยู่เขาในนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็ จะได้กินกันเองไง
อ๋อโอเค
ปล่อยให้เขาได้กินกันสักคืนนึง
ทำก็คือเหมือนสร้างความคุ้นเคยให้เขาก่อน
ใช่
ให้เขารู้สึกเหมือนแบบอ่าไอตัวที่อยู่ก่อนแล้วให้เขารู้สึกแบบสำรวจเฮ้ยนี่มันพวกกันเหมือนกันอะไรเงี้ย
น่ะเนี่ยเขาจะขึ้นมาสำรวจอะไรเห็นไหม
อ่าโอเคเหมือนสร้างความคุ้นเคยให้กับเขาเดี๋ยวพอถึงกลางคืนเนี่ยเราค่อยมาคายฝา
แม่แม่ก็จะแกะออกอ่ะลูก
อันนี้ก็จะทำให้เขาแบบว่าอยู่ด้วยกันได้อ่าก็เป็นการเพิ่มปริมาณไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณไปเอารังจากอีกที่หนึ่งกับอีกที่หนึ่งมาใส่รวมกันไม่ได้นะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเลยสำหรับการเลี้ยงมดแดงหลังจากนั้นเราจะต้องเตรียมเรื่องของอาหารอะไรยังไงครับแม่
ก็คือน้ำหวาน
ครับผมเตรียมเลยดีกว่าเตรียมให้เห็นเลยเพราะว่าหลายๆคนจะได้ทำตามได้นะอ่ะมาเลยเดี๋ยวแม่เตรียมน้ำหวาน
นี่ เดี๋ยว ชุดใหม่นี่เดี๋ยวให้กินตัวตั๊กแตน
ครับผมอันนี้คืออะไรฮะแม่
อันนี้ตั๊กแตนเหยื่อเขาอาหารเขา
อ๋อก็คือมดเนี่ยเอาตั๊กแตนไปไปเป็นเหยื่อให้เขาได้ด้วย
ใช่ลูก
ก็เลี้ยงไว้อย่างนี้เลย
ก็ก็เลี้ยงไว้เงี้ยลูก
อ๋อผมเห็นแล้วโอเคเข้าใจละอันนี้เป็นตั๊กแตนตัวที่ตาย
ใช่
อันนี้เป็นอาหารชนิดหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าน้องมดได้กินตั๊กแตนไปก็ได้โปรตีนนะแม่นะ
ใช่ลูกผักปลากุ้งหอยเราให้กินได้หมด
ถ้าไม่มีตั๊กแตนเอาอะไรให้กิน ไข่
ไข่เจียว
ปลากุ้งหอย
หอย
อะไรที่เรากินเหลือจากอยู่ที่บ้านเราสามารถเอาให้เขาได้หมดเลย
ใช่ ใช่เรามาใส่ถาดให้เขาได้หมด
อ่าก็คือวิธีการก็คืออ่ะสมมุติว่าผมไม่มีตั๊กแตนผมอาจจะเอาพวกอ่าอาหารกระดูกหมูเหลืออยู่
ได้ได้
กินข้าวต้มกินไข่กินอะไรเหลืออยู่ผมก็เอาใส่ปุ๊บเลย
เอามาใส่ถ้วยไว้ให้เขาเลย
ใส่ถ้วยอย่างนี้นะถ้วยพลาสติกมาเสร็จแล้วก็ทำการยังไงฮะแม่
วางแล้วเดี๋ยว
วางให้เขาเลย
จ้าเอาน้ำหวานไว้ให้เขา
ครับผมนี่แล้วก็แม่ก็ทำการใส่น้ำหวานไปให้เขาก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นเฮลูบอยผสมน้ำพอเขากินแล้วเขาจะเป็นยังไงฮะแม่
พอเขากินถ้าเราจะสังเกตอยู่ว่า
ไม่แล้วถ้าเขากินน้ำแดงเขาจะเป็นยังไงฮะ เขาต้องอย่างนี้ดิจื้นใจจื้นใจ
อ่ะ เขาก็เขาไม่บอกแม่นี่ว่าเออชื่นใจ
อ่าแล้วก็เรารู้ไงเราเอาน้ำแดงให้เขากินน้ำเขียวน้ำอะไรได้ไหมฮะ
ได้ลูกขอให้เป็นน้ำหวาน
พวกก็เป็นขอให้เป็นน้ำหวานที่เป็นพวกเฮลูบอยอะไรพวกนี้นะแม่นะอ่า
ใช่เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอม
ครับผมคือน้ำหวานเนี่ยเราให้เขาแบบว่ากี่ครั้งอะไรยังไงครับแม่ดูจังไงฮะ
คือเราจะดูว่าเขาหมดไหม
ครับ
คือคืนนึงเนี่ยเขาจะกินหมดเลย
ครับผม
แห้งเลย
โอ้เห็นอย่างนี้ก็คือแห้งเลยเหรอ
เราก็ ใช่ลูกไม่ไม่ได้ใส่แค่นี้นะไม่ใส่เต็มนะ
อ๋อ ครับผม อันนี้หลังจากนั้นคือเราก็เลี้ยงเข้าไป
จ้าลูก
เรื่อย
ใช่ถ้าเขากินอิ่มเขาก็จะไข่ให้เรา
ๆครับผม ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่ เขากินอิ่มแล้วเขาเริ่มเข้าไปอยู่ในขวดโหลแล้วแล้วเขาไข่เป็นยังไงเดี๋ยวให้ไปดูกันเพราะว่ามีอยู่ตรงนี้เหมือนกันไปให้แม่พาไปดูเลย
มีมีลูกมีไข่นี่ไข่กำลังออกเนี่ย
นี่อันนี้ อันนี้ก็คือ
ไข่เม็ดเล็ก
เป็นโหลที่ไข่แล้วนี่นี่เม็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆเลยนี่แต่พอเราเอามือเข้าไปใกล้ๆไม่ได้เลยนะแม่เหมือนเขาขู่เลยนะนี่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 
เดี๋ยวเขาเกาะ
อันนี้อายุเขาประมาณกี่เดือนนะฮะแม่ตั้งแต่แบบว่าเริ่มเอามาวางไว้ตรงนี้
เริ่มมาคือมันก็ทยอยตายไปมั่งแล้ว
ครับ
ยังไม่เต็มหกเดือน
ก็ประมาณ สี่ห้า เดือนโดยประมาณ
ใช่
สี่ห้า เดือนก็มีสลับทยอยตายกันไปก็อย่างที่แม่บอกนะว่าวงจรของเขาเนี่ยคืออยู่ที่อายุประมาณสามเดือนนะแม่นะอ่าแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็คือวงจรชีวิตเขาเป็นแบบนี้อย่างที่บอกนะว่าทุกอย่างไม่ต้องเป๊ะมากๆตามแม่ก็ได้อันไหนใช้ได้เราใช้วัสดุเหลือใช้อย่างอันเนี้ยอ่าบางคนคุมสแลนอยู่แล้วก็สามารถมาใช้ได้
ใช่ สามเดือน ได้ลูก
ได้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าจะให้ตามเทคนิคของแม่ที่ดีที่สุดก็คือเราก็จะใช้เป็นผ้ามุ้งเขียวแต่ถ้าใครไม่มีผ้ามุ้งเขียวก็อย่างที่บอกนะเริ่มต้นใหม่ๆก็
ใช่ ใช่ใช้สแลนได้
สามารถใช้เป็นสแลนได้นะครับผมขายกันยังไงนะฮะแม่ขออีกทีนึงอย่างกระปุกอย่างนี้ขายยังไงฮะ
กระปุกนี้เริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยแต่ว่ามีตัวมากตัวน้อยหรือไข่มากไข่น้อย
สองร้อย ครับ ครับผม
ต้องชี้เอาเลย ถ้าอยากได้กระปุกไหนคือชี้เอา
ครับผม ครับผมอยากได้กระปุกนี้สองร้อย สองร้อยห้าสิบจะอยู่ประมาณนี้ก็กระปุกเนี้ยก็จะไปพร้อมกับไข่ก็เราก็สามารถไปเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้เลยเอ่อยังไม่ต้องลงทุนเยอะเอาเอาสักประมาณ
ใช่ ใช่ พร้อมกับไข่
ห้าหก กระบอกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
ห้าหกกระบอก
นะลองดูก่อนแล้วก็ลองหามดจากธรรมชาติมาเลี้ยงดูแล้วก็ศึกษาวงจรชีวิตเขาดูเพราะว่าบางทีการทำการเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างมันมีปัญหาหมดอยู่แล้วแหละแต่ขึ้นอยู่ว่ามันจะเกิดในรูปแบบไหนยังไงพูดถึงศัตรูของมดมีอะไรบ้างครับแม่ที่เจอ
ใช่ ศัตรูของมดแม่เจอแต่อึ่งอ่างอ่ะ
ครับ ก็จะเป็นพวกกบพวกอึ่งอ่างพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ อึ่งอ่างเนี่ยมันคอยจะมากินมดไง
ครับผม
เวลามดบางทีมันลงมากินน้ำทางล่างใช่ไหม
อ่า
อึ่งอ่างมันก็กินตัวไปหมด
อ๋อบางทีกันก็ต้องบอกเลยว่าพวกนี้ก็เป็นธรรมชาติของเขาเพราะว่าพวกอึ่งอ่างพวกกบอะไรเงี้ยเขาก็มาหาแมลงหามดกินอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แต่เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่แม่ทำก็คือเรื่องของการทำให้มดเราเขาเรียกว่าอะไรนอกจากมีอาหารหวานอาหารคาวแล้วยังมีอาหารเสริมตอนกลางคืนคือทำยังไงนะฮะแม่เห็นบอกว่ามีอะไรนะ
เปิดไฟให้แมลงลงมาให้มดกิน
อะไรฮะ อ่าก็คือเปิดไฟใช่ไหมฮะแล้วก็พวกแมลงที่มาตอมไฟเงี้ยตอนกลางคืนเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะหล่นมาอยู่ในในทางเดินของมดก็คือ
ใช่ ใช่ เขาจะหล่นมาอยู่ในตะกร้ามดมดก็จะกิน
ครับ ก็เป็นเหมือน อาหารเสริมให้กับน้องมดของแม่เนี่ยทำมาแล้วประมาณหกเดือนก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็แม่บอกว่าก็เดี๋ยวเริ่มจะขยายแล้วแล้วก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาสั่งตัวสั่งไข่สั่งอะไรแล้วเรียบร้อยใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าอยากจะมาขอดูงานหรืออยากจะสั่งซื้อเนี่ยติดต่อทางไหนยังไงได้มั่งฮะบอกเบอร์ซะหน่อยดีไหมฮะแม่
ใช่ ใช่แหละ แบบว่า ใช่ ศูนย์หกห้าสี่สี่แปดเก้าแปดสองเจ็ดศูนย์
ครับผม ครับ ครับผมก็ยังไงก็ลองมาปรึกษาดูก่อนได้นะฮะหรือว่าจะเข้าไปดูใน Facebook ของของแม่เขาก็ได้
เข้าไปดูในเฟซก็ได้
อ่าเข้าไปถามใน Facebook ก็ได้เพราะว่าบางทีแม่อาจจะทำงานหลายอย่างนะแม่อาจจะยุ่งอยู่ก็
เพราะว่าเฟซมีเบอร์โทรอยู่
ลอง อ่าลองเข้าไปดูในเฟซเฟซชื่อว่าอะไรนะครับแม่
น้องไอซ์ฟาร์มหนูนา
ครับผมน้องไอซ์ฟาร์มหนูนาที่นี่นอกจากจะเลี้ยงมดแดงแล้วก็ยังเลี้ยงหนูนาด้วยสำหรับใครที่สนใจเรื่องหนูนาก็คือสามารถมาสั่งได้ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ช่องทางของแม่วันนี้ขอบคุณแม่พะเยามากๆเลยสนุกมากๆเลยครับแม่ขอบคุณครับ
จ้าลูก
ครับผมอ่ะก่อนไปนิดนึงเอ๊ะอะโอเอ๊ะก่อนตอนนี้แม่ไม่ทำช่างภาพผมทำเพราะว่าอย่างที่บอกนะตอนนี้แดงหมดแล้วไข่สนุกมากฮะติดตามดู ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถกดตามได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ